ไปเลยค่ะไปเลย
ไอ้มันโปรเกรสวันนี้มาร่วมเข้าดาวกับเซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้าง
โอ้ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ผมกำลังหวือหวากับ อะไรหลายๆอย่างอยู่
นี่เป็นทีแรกเลยหรือเปล่าที่มาขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้
<laughs> ก็ครั้งแรกเลยครับ ใช่ครับผม
คนไทย 70 ล้านคนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไปแล้ว 69 ล้านนะครับ
โอ้โห
วันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
เป็นปีแรกที่เขาดาวด้วยกันหรือเปล่า
อ่าก็ต้อง
ถ้าเป็นปีแรกก็เป็นปีแรกครับใช่
เป็นปีแรกใช่
ปีนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
เรียกมันอะไรนะครับ
วันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมตัว
วันนี้ เตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างเดียวครับ
อ่า
ใช่แล้วก็เตรียมตามมานั่งดูคอนเสิร์ต
อ่า
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เตรียมตังค์กลับบ้านด้วยครับ
อ่า
เดี๋ยวไม่มีค่ารถกลับบ้าน
อ่า
<laughs>
เอาคนข้างๆไง
แต่ผมไม่ต้องเตรียมเพราะผมกลับด้วยกัน
เอาล่ะ ในรอบปีที่ผ่านมาของความสำเร็จของ Love Sick สำหรับเราสองคนเป็นไงบ้าง
ถ้าพูดผลตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็แบบ feedback อะไรแบบ feedback ก็ออกมาค่อนข้างดีครับแล้วก็
ใช่
รู้สึกว่าภูมิใจในผลงานที่ตัวเองได้ทำไป เพราะว่าพวกเราทุกๆคนอ่ะได้แบบตั้งใจจริงๆแล้วแบบใส่ใจลงไปใน Love Sick จริงๆครับ
แต่มันรู้สึกไหมความรู้สึกเรากับความสำเร็จของ Love Sick
จริงก็ดีใจครับแต่ว่าผมว่าคงจะ Love Sick คงจะสำเร็จไปไม่ได้นอกจาก ถ้าเกิดขาดเพื่อนๆที่แบบเป็นนักแสดงด้วยกันทั้ง 27 คนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าขาดใครไปสักคนผมว่า มันก็คงเป็น Love Sick ที่ไม่สมบูรณ์ หรือแบบขาดผู้กำกับขาด PR หรือแบบขาดใครสักคนที่ทำงานให้อะครับก็คงเป็น Love Sick ที่สมบูรณ์ไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
แต่ล่าสุดเห็นว่าประกาศชื่อด้อมไปแล้ว
อ๋อใช่
อ๋อ
ด้อม
แม่ด้อมพอพอ
ด้อมพอพอครับ
ใช่ก็คือแฮชแท็กด้อมก็คือดออมบอมไม่โทด้อมเลย
แล้วก็พอพอครับ
ใช่แล้วพอพอเป็นด้อมพอพอครับ
แล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
PSPW ครับ
PSPW
ใช่
มันมีความหมายยังไงอ่ะ
ก็คือ
ภูมิสุวรรณภาคสวิน
ภูสุวรรณกับภาสุวินครับก็คือเป็นชื่อย่อ
พวกเราเป็นพอสำรองเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าพอพอก็คือภูสุวรรณกับภาสุวินเหมือนกันแต่แค่
อ่า
PSPW จะเป็นแบบให้ inter fan ได้พิมพ์ได้ด้วย
ใช
ใช่ค่รับ
อันนี้มันมีแคนดิเดตชื่ออื่นอีกไหม
ชื่ออื่นอีก
ชื่อ
ตอนแรกมันมีแคนดิเดตอันอื่นมาไหมหรือว่าไม่
ไหม
โอ้
มีโอ้ยมีเยอะแยะ
เป็นร้อยชื่อเลยครับ
ตอนแรกมีอะไรนะ ดูสิตบางซื่อ
ดุสิตบางซื่อเป็นที่เรียน
<laughs> ใช่ที่เรียกของแต่ละคน
แต่ว่าคงใช้ได้ไม่นาน
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวจะจบแล้วไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันเข้าแบบสามชื่อสุดท้าย
สามชื่อสุดท้าย หมายถึงสามชื่อ
ว่าแคนดิเดตสาม
แคนดิเดตมันมีไหมแคนดิเดตสามชื่อสุดท้ายที่แบบว่าเลือกแล้วมีอยู่สามชื่อมีไหม
มีด้อมพอพอ
อ่า
ด้อมพอพอ
มีอะไรนะลูกชิ้นกับถั่ว
อ่า อันนี้ก็น่ารัก
แต่ว่านั้นก็น่าจะไม่ได้ใช้ได้นานเพราะว่าผมจะไม่ได้เป็นลูกชิ้นแล้วไง
จริงๆพวกเราคิดกันเยอะมากกับชื่อด้อมนะว่าแบบ
ใช่ครับ
เอาชื่อไหนดีอะไรเงี้ยเพราะว่า
ได้
เอาตามความเหมาะสม
ถูกต้อง
และสุดท้ายใครเป็นคนชูด
คิดว่าเราสองคนเนี่ย
ร่วมกัน
ใช่เพราะว่า
แหละเพราะว่า
ด้อมบอรู้สึกว่าเป็นชื่อที่แบบง่ายๆแต่มีอะไรมันดูมีอะไรไหม
มีนะก็มีบท
ใช่
คุมส่วนภาคสวิต
ตอนนี้เราได้9 9 9ไปด้วยกันเนาะปีหน้าเราอ่ะ
เออ เออ
แฟนอะไรกันบ้างสองคน
โอ
โอ้โหปีหน้า
้
ใช่
ปีหน้าก็อาจจะเป็นงานก็เป็นงานคู่กันต่อเลยแหละครับแต่ว่าผลงานหรืออะไรก็ตอนนี้ยังระบุไม่ได้เพราะว่าผมก็อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเช่นแบบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่าอยากมีซีซั่นสอง
ใช่จริงๆก็อยากให้มีนะ
แต่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าใช่ครับเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนทำซีซั่นสองเลยครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวจะขึ้นเขาดาวแล้ว
ครับผม
เจอพี่พีพีด้วย
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้มอนชอบ
เออ
อยู่แล้ว
แอม
ผมเตรียมหมวก Color Culture มาแล้ว
เอาขนาดนั้นเลย
มีการทำกันบ้าน
อยู่แล้ว
แล้วกะว่าถ้าเจอเขาจะคุยอะไรเขา
สวัสดีครับ
ไปเดินแค่นั้นเองเหรอ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่ะ ปีหน้านอกจากซีรีส์ต้องคิดหลายคนคิดว่าเราสองคนอาจจะมีงานเพลงด้วย
งาน
เรา
งานเพลง
เพลง
เตรียมตัวกันไหมสำหรับงานเพลง
ครับ งานเพลงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ผมอยากจะพัฒนาก็คือแบบการเรียนร้องเพลงมากขึ้น
อืม
ใช่การเรียนร้องเพลงการเต้นอะไรอย่างนี้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะไม่เป็นคนเต้นแย่หรือเปล่า
จริงๆอยากพัฒนาหลายๆด้านเพราะว่าแบบ มี skill เยอะๆมันก็ดีนะ
ใช่ครับมาเอาไว้ต่อยอดอะไรหลายๆอย่างได้เยอะครับ
ได้เตรียมพร้อมสำหรับงานในปีหน้านะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายวันนี้จะเข้าดาวปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่คนตัวเองดีลูก
อวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ ตอนนี้ Happy New Year ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับก็อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่านะครับ ส่วนอะไรดีๆก็เก็บไว้ในปีใหม่นะครับ2025นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใครจะเดินทางไปไหน
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับสุขภาพแข็งแรงครับ
เงินทองไหลมาเทมาครับ Happy New Year ครับ
เก่งมากเลิศ
ไวไวไม่ไหนพูดอะไรไว
เงินทองไหลมาเทมาว่ะ
เกียดถ่ายเออมันถ่าย
สองคนคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ไม่พี่ถ่าย ต้องนี้ เดี๋ยวพี่แอมมันตรงนี้แต่แล้วฝั่งนี้ด้วยลูก
ไล่ไปเลยก็ได้
ได้ครับ